ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้จะพามาดูสิงห์ไฮเทค สมอทอง 260 แรง ไปดูกันว่า ระบบเขาจะเป็นแบบไหน ไปดูกันครับ
เกียร์หนึ่ง
1
สอง
2 3 4 5 6มี6เกียร์ แล้วถอยอ่ะ ถอย อ๋อ ถอยเกียร์ แล้วมีพิเศษปะ
ไม่มี
ไม่มี เอาอีกทีอีกที
อันนี้เกียร์หนึ่ง
1
หนึ่ง
2 3 4 5 6 6เกียร์ 6เกียร์ธรรมดา ไม่มีโลไม่มีไฮ เครื่องกี่แรงพี่
226
260แรง เทอร์โบด้วย ครับ พามาดูเครื่องครับ เครื่องก็มองไม่ค่อยเห็นครับ เขาบอกเป็น26 260
ไปไหนมาลูกไม่เห็นเลยหนูฮะ
ระบบเกียร์เขา โอ้เกียร์6เกียร์ลูกใหญ่ เกียร์เขาใหญ่มากเลย นี่รู้สึกจะเพลาเดียวมั้ง น่าจะเพลาเดียว เพลาเดียวจริงด้วย เพลาเดียวครับ เพลาเดียว260แรง260แรง หัวมันยกลำบากก็เลยไม่ได้ยก ก็ถ่ายคร่าวๆก็แล้วกันครับ ดูคร่าวๆ เกียร์เขาก็ลูกใหญ่มากเลย แต่เขาบอกว่าวิ่ง ได้100 กว่าเลย โอเค ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปดีๆต่อไป ครับเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ